เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Dear เพียงหมื่นลี้โดย ShyLy ตอนที่ 19 นะครับนิยายเรื่องนี้มี E-book ถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนไม่เคยมีแต่ตอนนี้มีแล้ว เด็กหนุ่มอายุครรภ์5 เดือนกำลังเอาตัวเองยืนบังขั้นกลางระหว่างทอยกับชายหนุ่มสูงใหญ่รอยสักเต็มแขนคนหนึ่งที่บุกเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าในร้านของนีน ใบหน้าถึงจะหล่อเหลาคมเข้มแต่มันเต็มไปด้วยโทสะและอารมณ์คุกรุ่น คิ้วหนาขมวดเข้าหากัน ดวงตาสีดำทมิฬเลื่อนมองใบหน้าขาวสวยเคลื่อนลงต่ำมองท้องที่ป่องนูน กลิ่นโอเมก้าที่มีเจ้าของตีตราโดยอัลฟารอยคละคลุ้งชวนให้ไม่น่าเสวนาด้วย มือใหญ่ที่เต็มไปด้วยรอยสักตราประจำตระกูลเก่าแก่ล้วงกางเกงท่าทางนิ่งเฉย ดวงตาคมกริบเลื่อนมองทอยที่ถูกบังจนเกือบมิดด้านหลังจดจ้องมองไม่ละ ทอยก็มองกลับไม่ได้ถอยหนีจนคล้ายกับเกิดประกายไฟเปี้ยๆตรงกลาง เพียงหันมองเพื่อนสลับคนตัวสูงมากๆตรงหน้า เมื่อ5 นาทีก่อนหมอนี่เข้ามากระชากแขนทอยเพื่อนเขาถึงในร้าน กลิ่นอัลฟาอันตรายนี่ก็ด้วยไม่น่าไว้วางใจ รบกวนกลับไปก่อนครับถ้าจะไม่สั่งอะไร เพียงว่าเสียงราบเรียบแต่ยังคงมารยาทที่ดีแก่ลูกค้า อัลฟาหนุ่มไม่ได้มองคนพูดเลยแม้แต่น้อย ยังคงจดจ้องอยู่กับแค่ทอย ปากอยากอ้าออกเล็กน้อยเปล่งเสียงทุ้มห้วน จะสั่ง ร่างสูงเอียงคอเล็กน้อยดวงตาคมฉาดฉายแววดุดันชั่วครู่ แลกกับมัน เพียงกระพริบตาปริบๆอะไรคือสั่งกาแฟแลกกับทอยวะเขาไม่เข้าใจ แต่ถ้าให้แปลความหมายแบบง่ายๆโดยไม่ต้องคิดเยอะก็เหมือนกับแลกเพื่อนเขากับกาแฟแค่แก้วเดียวแทนการจ่ายด้วยเงินสดทุเรศชะมัด ไม่ได้ครับเพียงตอบหลังจากที่นิ่งไปหลายวินาทียังคงยืนการตัวเพื่อนไว้ อย่างน้อยก็ต้องเห็นใจคนท้องบ้างละไม่มากก็น้อยถ้าเขาทำได้ลงคอนั่นคือไม่ใช่คนแล้วอัลฟาปล่อยกลิ่นฟุ้งกระจายด้วยอารมณ์ที่เริ่มโกรธขยับกายจะเดินเลี่ยไปหาตัวทอยแต่เพียงก็ขยับมาบังไว้เหมือนเดิม ทำไมถึงหลบหลังคนอื่น เจ้าตัวยังไม่ยอมแพ้และเอ่ยถามด้วยสีหน้านิ่งเฉยแววตาวาวโรดดังหมาป่าจ้องขย่ำเหยื่อ และไม่พอใจที่เหยื่ออยู่ตรงหน้าแท้ๆแต่คว้าเอามาไว้ข้างกายไม่ได้ ทอยเม้มปากแน่นจะดันให้เพียงหลีกทางแต่เพียงก็ไม่ยอมหลบ ดื้อดึงปกป้องเขาเอาไว้ไม่ห่วงตัวเองและลูกเลย ถ้ารู้ว่ามันจะมีนิสัยยังไงเพียงอาจจะกลัวมันมากกว่านี้ คงไม่เอาตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้แน่ โอเมก้าตัวน้อยพยายามรวบรวมสติแล้วเอ่ยเสียงเย็นเฉียบตอบกลับ ไม่ได้หลบ ก็เห็นอยู่ ว่าหลบหนุ่มอัลฟาหยิบเงินออกมาจำนวนหนึ่งในกางเกงส่งยื่นมาด้านหน้าเพียง ออกมา นี่เงิน เพียงเบิกตากว้างตกใจ ใช้มือตัวเองดันเงินส่วนนั้นกลับไปให้เจ้าของทันทีแบบไม่คิดเยอะ โครงหน้าหวานยุ่งเหยิงไปหมดด้วยความไม่พอใจ ไม่พอใจมากๆ เอาเงินโยนใส่เพื่อนเราเหรอ เป็นใครมาจากไหน เพียงสะดุ้งเฮือกกับแววตาดุดันวาวโรจน์ของอีกฝ่ายที่เลื่อนมามอง มันมีอำนาจมากอย่างประหลาด และกดข่มให้ยอมจำนนได้อย่างง่ายดายโดยที่แค่มองเท่านั้น ถ้าอยากมีบ้าน เอาเงินกูไปให้ไอ้ทอย อย่าใช้คำพูดแบบนั้นกับกูต่อหน้าคนอื่น ทอยพูดเสียงกดต่ำกลับไปไม่ได้เกรงกลัวและดูเคยชิน และกูไม่เอา มือใหญ่ที่ถือเงินค่อยๆกำบีบเข้าหากันอย่างแรง จนแบงค์เทายับย่นอย่างไม่เสียดาย คิ้วหนาเลิกขึ้นสูงอย่างท้าทาย น้ำเสียงเย็นวาบพร้อมแววตาเดือดดาลถูกส่งมาให้ทั้งคู่ที่มองอยู่ ใบหน้าหล่อคมชัดขึ้นเล็กน้อยอย่างเหนือกว่า ไม่เอาเหรอ แน่ใจนะ เออ ไม่เอา ได้ เสียงสุดท้ายขาดหายไปในลำคอ เพราะมืออีกข้างที่จุดไฟแช็กขึ้นมาใช้ประกายไฟจ่อที่แบงค์เทา ก่อนไฟจะลุกท่วมขามือ เศษกระดาษที่ถูกเผาไหม้ค่อยๆสร้างความหวาดผวาและน่าขนลุก เงินจำนวนไม่น้อยค่อยๆถูกแผดเผากลืนกินจนมอดไหม้ และแหลกสลายกลายเป็นเถ้าละอองบนพื้นร้านอย่างไม่ใยดี มึงเลือกเองนะ อัลฟาหนุ่มทิ้งท้ายด้วยการส่ายยิ้มเล็กน้อยก่อนจะหมุนตัวเดินออกไปจากร้าน เสียงกระดิ่งหน้าประตูหยุดลงพร้อมกับหัวใจที่เต้นรัวขึ้นอย่างน่ากลัวของทอย เพียงหันมองเพื่อนที่ยังคงตื่นตระหนกก่อนจะคว้าตัวมากอดไว้หลวมๆลูบหลังปลอบประโลมให้ใจเย็นลง พี่นีก็ไม่อยู่เหลือแต่เพียงเท่านั้นที่จะต้องทำให้ทอยดีขึ้นในเวลานี้ ใจเย็นนะ มันไปแล้ว ใครเหรอคนนั้นน่ะ เขาต้องการอะไร ทอยไม่ได้ตอบในทันที แต่เหมือนหยุดคิดชั่งใจอยู่สักพักใหญ่ ลมหายใจเหนื่อยหน่ายพ่นออกมาจากเด็กหนุ่มโอเมก้า มือยกขึ้นกอดเพื่อนกลับหลวมๆเรื่องมันยาวเนี่ย แต่เขาก็ไม่ใช่คนใจร้ายแบบที่เห็นหรอก ไม่ใจร้ายอะไร มันเอาเงินฟาดหัวทอยนะ ขอบใจนะเพียง แต่วันหลังเนี่ยอย่าเอาตัวเองมาบังอีกนะ เรากลัวหลานเป็นอะไรไป ทอยพูดเรื่องประเด็นที่มีเด็กในท้องแทนเรื่องที่เกิดเรื่องเมื่อครู่นี้ เพียงมองแววตาที่นิ่งงันของเพื่อนประเมินว่าเจ้าตัวกำลังอยู่ในอารมณ์แบบไหน แต่ก็ได้กลับมาแค่เพียงความว่างเปล่า เขาอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ แต่ทอยดูเหมือนจะไม่อยากพูดถึงมันเลย ทำไมกัน อยากเล่าอะไรไหม เพียงลองถามอีกครั้งย้ำว่าเป็นห่วงและเป็นดังคาด ทอยส่ายศีรษะไปมาพลางยกยิ้มที่ดูโกหกที่สุดตั้งแต่ที่รู้จักกันมา ไม่ คำตอบก็ไม่ได้ผิดจากที่คิดเอาไว้เลยสักนิด แน่ใจนะ และสองหนุ่มก็ต้องสะดุ้งโหยงกับเสียงกระดิ่งหน้าร้าน นึกว่าชายคนเดิมหวนกลับมา แต่ทว่าไม่ใช่ กลับเป็นนีนที่ถือของเข้ามาเต็มมือสองข้าง พอเด็กๆตกใจเธอก็ตกใจไปด้วย ก่อนจะทำสีหน้างุนงง มายืนทำอะไรกันตรงนี้ มา เพียงตกใจรีบหาคำพูดที่จะไม่ทำให้เพื่อนหนักใจ แต่ทอยไวกว่านั้นพูดแทรกขึ้นมาท่าทางไม่มีพิรุธอะไร มีลูกค้ามาเมื่อกี้ครับ ผมกับเพียงเลยออกมาต้อนรับเนี่ย ใช่ครับใช่ พี่นีนไปนานจังเลย เพียงทำท่าจะเข้าไปช่วยถือของ แต่นีนเหวี่ยงมือให้หลบไปในทันที
เพียง แกน่ะไปนั่ง ท้องไส้อยู่มายืนทำอะไร ของพี่ถือเองได้
เพียงมุ้ยปากเซ็งๆย้ายตัวเองมานั่งหลังเคาน์เตอร์อย่างว่าง่าย กลายเป็นทอยกับนีนช่วยกันถือของเข้าร้าน และจัดแจงออกจากถุงกรอกเติมวัตถุดิบใส่ขวดไปเรื่อยๆ แต่ทว่าอะไรที่อยู่ในร้านไม่เคยพ้นสายตาของนีน เท่าใส่กระดาษบนพื้นก็เช่นกัน
เด็กๆ มานี่สิ
นีนยืนสะโพกพิงชั้นวางของเรียกเด็กน้อยทั้งคู่เข้าไปหา มือชี้ไปที่พื้นหรี่ตามองอย่างต้องการหาคำตอบที่จะไม่มีอะไรปิดบังเธอ เพียงอ้าปากค้าง เขาลืมปกปิดร่องรอย งานเข้าแล้ว เขาจะต้องช่วยทอย คือผมทำ
แฟนเก่าของทอยเองพี่นิน เขามาเมื่อกี้แล้วเผาอะไรกันนิดหน่อยเนี่ย เผา อะไร
เงิน ในร้านเงียบกริบทันที นีนมองเด็กโอเมก้าทั้งสองสลับไปมา เพียงดูมีพิรุธแบบจับได้ด้วยตาเปล่า ทั้งที่ทอยนิ่งสงบ ถ้าถามเพียงคงจะได้คำตอบที่ไม่ตรง เพราะเพียงรักเพื่อนมากและพร้อมจะโกหกเธอ แต่ถ้าถามทอย
เล่าให้พี่ฟังได้ไหม
ไม่ได้ครับ ถามทอยก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดี สาวเบต้าเพียงคนเดียวถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย หยิบไม้กวาดยื่นให้และทอยก็รีบคว้ามารับมาถือไว้
งั้นก็ทำความสะอาดซะ ลูกค้าเข้ามาจะตกใจหมด
โอเคครับ เพียงย้ายตัวเองมานั่งลงเก้าอี้ตัวเอง ประมวลคำพูดทอยเมื่อครู่ที่บอกว่าแฟนเก่า มันจะใช่คนเดียวกันกับที่เคยแทงทอยจนเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่านะ ถ้าใช่ก็คงจะน่ากลัวมาก ขนาดเขาเจอแค่ไม่ถึง10 นาทียังเกรงไปหมดแล้วทอย ที่เพียงก็ไม่รู้ว่าต้องรับมือกับชายอัลฟาคนนั้นในเวลาที่ผ่านมาหนักหนามากแค่ไหน ถามไปก็ไม่เล่า ขนาดพี่นีนถามก็ยังไม่ยอมเล่าเลย เก็บความลับเอาไว้กับตัวเองขนาดนั้น มันจะมีสักวันไหมนะที่ทอยรู้สึกว่ามันหนักหนามากจะต้องระบาย แล้วจะระบายออกมายังไงถ้าไม่ได้พูดมันออกมา อยากฟังอะไรก็ได้จากทอย แต่เขาไม่น่าไว้ใจขนาดที่เพื่อนจะไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟังเลยหรือไงกันนะ เขาคงต้องพิจารณาตัวเองแล้วล่ะแบบนี้ รู้สึกไม่ดีเลย หมื่นลี้ต้องอยู่ทำงานเลิกค่ำมืดในวันนี้ และไปรับเพียงมาอยู่ด้วยกัน สั่งอาหารสั่งของบำรุงมาให้กินอิ่มไปแล้วเรียบร้อย แต่เด็กน้อยของเขาดูไม่สดใสสักเท่าไหร่ ใบหน้าที่เคยร่าเริงกลับมูทู่ยุยี่ไปหมด ถอนหายใจทุกๆ10 นาที เอนหลังพิงโซฟาเหม่อมองออกไปนอกกระจกเหมือนไม่ได้โฟกัสสิ่งใดเป็นพิเศษ ร่างสูงตัดสินใจวางปากกาในมือลง ลุกขึ้นยืนพับแขนเสื้อเชิ้ตถึงข้อศอก พลางเดินลงเท้าเบาๆเข้าหา ขณะนั่งลงข้างๆเพียงยังไม่หันมามองเลยเขาเลยด้วยซ้ำ เพียง เฮ้อ เป็นอะไร มีอะไรบอกพี่ เพียงหันมองช้าๆก็จะถอนหายใจใส่อีกครั้ง ไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วแต่มือจะนับไม่ถ้วน ก่อนจะขยับเข้าหาเล็กน้อยเอนศีรษะพิงไหล่กว้าง มือคล้องเกี่ยวแขนอีกฝ่ายมากอดเล่นแนบอก
เรื่องของเพื่อนนะ แต่เหมือนผมทำให้เขาไม่ไว้ใจพอที่จะเล่าเรื่องสำคัญเลย
ทอยเหรอ
ครับทอย
มือลี้เงียบไปครู่หนึ่งเอนศีรษะมาวางทับศีรษะเล็กไว้อีกทีขยับถูถ่ายไปมาเบาๆ เขาไม่ได้จะแกล้งแค่อยากทำให้เพียงผ่อนคลายลงบ้างเท่านั้น บางเรื่องเพื่อนกันก็ไม่ค่อยเล่าให้กันฟังหรอกนะ
จริงเหรอครับ
เรื่องบางเรื่องเนี่ยเล่าไปก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย เขาก็อาจจะเลือกที่จะไม่เล่าก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิมอยู่ดี
แล้วเขาจะไม่อยากระบายบ้างเหรอครับ
อาจจะอยากนะ แต่คงมีวิธีที่ทอยคิดว่าดีกว่าพูดนะ
ผมเป็นห่วงเพื่อนจังเลย
เป็นห่วงตัวเองเถอะเราเนอะ จะงานแต่งแล้วนะ คิดของชำร่วยได้หรือยัง พี่รอเราคิดนานแล้ว เพียงขำเสียงสายบีบตัวเองเข้าหาสามีด้วยความเคยชิน จับมือใหญ่แบออกดำนิ้วเล่นเขี่ยไปมาอย่างนึกสนุก มือลี้ไม่ได้ว่าอะไรแต่อยากจับฟัดลงกับโซฟาไปเลยมากกว่า หน้าหมันเขี้ยวนัก
ผมว่าจะเอาเป็นแบบต้นไม้น้อยๆใส่กระถางเล็กๆผูกโบผมว่ามันงอกงามตามคำอ่อนและเติบโตไปอย่างสวยงามแน่นอน
ได้ตามใจเรา แขกมีไม่ถึง10 คนนะเราโอเคใช่ไหม
โอเคสิครับโอเคมากเลยด้วย
เพียงเหวี่ยงขาเล่นแต่จู่ๆก็รู้สึกแปลกๆที่ท้องจะต้องนิ้วหน้าร้องเสียงหลง ลำตัวเด้งขึ้นมานั่งตรงมือลี้พลอยสะดุ้งไปด้วยเฝ้ามองอาการเด็กน้อยด้วยความตกใจ
พี่ ผมรู้สึกแบบว่าที่ท้องเนี่ย
เพียงใช้นิ้วจิ้มๆลงไปบนพุง มือลี้แกะกระดุมเสื้อเชิ้ตแหวกออกจนเห็นผิวขาวที่นูนเต่งขาวเนียนและก็ชัดแก่สายตาว่าทำไมเพียงทำหน้าแปลกเพราะบนพุงตอนนี้มีเท้าเล็กยกถีบไปมา มันเด้งเด้งยุบยุบถึงจะไม่ได้ชัดมากนัก แต่ถ้าอยู่ใกล้ขนาดมือลี้แล้วยังไงก็เห็นแน่นอน ลูกดิ้นนะ เสียงทุ้มว่ารักคนกลั้นขำมือวางแนบตรงบริเวณที่ถูกถีบด้วยความรู้สึกหลากหลาย ดวงตาสีดำรัตติกาลวูบไหวตามการเคลื่อนที่ของเด็กในท้อง มันเป็นภาพที่เพียงยังคงหยุดนิ่งมองไปด้วย ริมฝีปากอุ่นจูบลงบนพุงเบาๆ ก็จะช้อนสายตาขึ้นมองโน้มใบหน้าเข้าหาโอเมก้าตัวน้อย แล้วแนบริมฝีปากแผ่วเบามือเล็กยกขึ้นลูบข้างแก้มตอบด้วยความรัก หลับตารับสัมผัสละมุนก่อนกลีบปากจะเริ่มขยับบดเปียกเข้าหากันมากขึ้นจนใจเต้นสั่นระรัว มือลีลากมือร้อนขึ้นลูบไหล่เนียนจนเสื้อเชิ้ตหลุดร่วงไปจากบ่าเพียงในเวลานี้เซ็กซี่จนเกินห้ามใจไหวแล้ว และอดที่จะลูบคลึงเนื้อผิวที่โผล่พ้นเสื้อต้องแสงไฟจนเกิดประกายไม่ได้ เสียงหวานร้องทุ้นในลำคออย่างเสียววาบ แอร์เย็นๆกระทบผิวโดยตรงจนสั่นสะท้านคล้ายลูกนกตกน้ำก็ไม่ปาน กลับบ้านกัน เสียงทุ้มพูดแผ่วเบา ยามล้าริมฝีปากออกมาเพียงนิด คนตัวเล็กพยักหน้าตอบรับก็จะจูบอีกคราก่อนร่างสูงจะขอแยกตัวออกไปเก็บของเพื่อกลับบ้าน งานยังคงสร้างไม่เสร็จ แต่อยากกลับบ้านจากการภรรยามากกว่า งานต้องพักเอาไว้ก่อน สองหนุ่มถึงบ้านเวลาเกือบ3 ทุ่ม แต่ไฟในบ้านยังคงเปิดสว่าง ราณีลุกขึ้นจากโซฟาเดินเข้ามาหาถามไถ่ชีวิตในแต่ละวันเป็นปกติ ใบหน้ายิ้มแย้มเต็มไปด้วยความห่วงใยถูกส่งให้ทั้งคู่ ไม่มีใครได้มากไปกว่าหรือน้อยกว่ากัน
เป็นยังไงบ้างลูก
งานผมน่ะยังไม่เสร็จเลยครับ แต่พาเพียงกลับบ้านก่อนดึกแล้ว หมื่นลี้ตอบเสียงนุ่ม ยกยิ้มให้บางๆ เพียงอ้าแขนกอดแม่เต็มแรง
คิดถึงแม่จังเลย กินข้าวยังครับ กินแล้วจ้า มีของลูกด้วยนะแม่ซื้อมาให้
เพียงหันมองร่างสูงข้างกายก่อนจะเลื่อนมือทุย ก่อนจะเลื่อนมองแม่อันที่จริงเขาซัดข้าวที่คุณเหมือนลี้สั่งมาให้จนอิ่มแปร่แล้ว แต่เมื่อเจอสายตาแม่เข้าไป เขาดันไม่กล้าพูดว่ากินมาก่อนแล้ว และพยายามคิดว่าลูกอาจจะยังไม่อิ่มก็ได้นี่นะ
ยังเลย เพียงหิวมากเลยอะ ไหนแม่ซื้ออะไรมาบ้าง พาเพียงไปดูหน่อย หมื่นลี้ละลูก หิวไหม
หิวครับ เขาแค่ตามน้ำไปกับภรรยาเท่านั้น แต่แววตาของคุณราณีทำเอาปฏิเสธไม่ลงเหมือนกัน คล้ายกับว่าท่านรอเราสองคนกลับถึงบ้าน ซื้อข้าวมารอไว้อย่างเช่นปกติ และแยกอาหารทุกอย่างรอให้ทุกคนกลับมา ถ้าหิวจะได้กินได้เลย ท่านน่ารักแบบนี้เสมอ
มาเลยจ้า วันนี้แม่ซื้อของโปรดลูกมาด้วยนะ ของดีก็มีนะ
ราณีพูดเสียงสดใส มีลูกแมวน้อยออดอ้อนอยู่แขนข้างซ้ายไม่ยอมปล่อย ตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงในครัว ราณีต้องแกะมือปลาหมึกนั่นออกและพามานั่งที่เก้าอี้ ดวงตากลมโตมองอาหารหลายอย่างบนโต๊ะ ชักชวนหมื่นลี้มานั่งข้างกันและเริ่มลงมือกินช้าๆ ต้องช้าๆ คืนยัดเข้าไปเต็มคำตอนนี้กระเพาะรับไม่ไหวแน่
ลูกผมต้องอ้วนแน่เลยแม่ แม่ซื้อมาเยอะมากเลย ก็เห็นลูกบอกว่าวันนี้กลับดึก แม่ก็กลัวจะหิวกันนะสิ
บนโต๊ะอาหารมีแต่เสียงหัวเราะและเสียงพูดจื้อแจ้วของเพียงกับแม่ หมื่นลี้นั่งมองใกล้ๆซึมซับความอบอุ่นของคำว่าครอบครัวเข้าไปเต็มปอดจนรู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นปลิดทิ้ง จากที่ไม่หิวกลายเป็นเขาสามารถกินได้เรื่อยๆ และนั่งฟังเพลงเพียงเล่าว่าวันนี้เจอลูกค้าแบบไหนมาบ้าง ทำเมนูไหนผิดพลาด โดนหัวหน้าบ่นเรื่องอะไรบ้าง เล่าให้แม่ฟังเขาก็มีความสุขไปด้วย จนเกิดความรู้สึกที่แตกต่างที่ถาโถมเข้าใส่โดยไม่ได้ตั้งใจ น้ำใสดวงกลมๆหยดแหมะลงบนพื้นโต๊ะ โอเมก้าแม่ลูกหยุดพูดฉับพลัน เพียงเบิกตากว้างด้วยความตกใจ จนทำช้อนหลุดมือร่วงลงกระทบจานดังสนั่น รีบเข้ามาลูบต้นแขนใหญ่ปลอบประโลม พอได้รับความอบอุ่นทางกายเหมยลีก็สะดุ้งน้อยๆเรียกสติกลับมา ยกแขนเสื้อเช็ดน้ำตาออกลวก
เป็นอะไรลูก กับข้าวแม่อร่อยเหรอ
ๆอร่อยครับ ผมแค่รู้สึก
พี่ลีเป็นอะไรอ่ะ บอกเพียงสิ
เปล่าเนอะ พี่แค่ชอบความรู้สึกแบบนี้ คนตัวสูงเม้มปากเล็กน้อยก็จะคลายออก มองทั้งจานอาหารและคนในครอบครัวด้วยความรู้สึกแสนเต็มล้น
ผมอยากได้แบบนี้มานานแล้ว
ราณีไม่พูดตอบอะไรนอกจากยิ้มและยื่นทิชชู่ให้ เพราะถึงแม้จะเช็ดออกแล้วแต่คราบน้ำตายังคงอยู่
หนูเป็นครอบครัวของแม่อยู่แล้ว ถ้าชอบก็ดี แม่กลัวเราจะอึดอัดด้วยซ้ำ
ไม่ครับ แบบนี้ดีแล้ว มือลีผงกหัวน้อยๆขอบคุณ ก็จะรับทิชชู่มาถือ จับมือเล็กมาวางไว้บนหน้าขาแล้วกุมเอาไว้แน่น แบบนี้ดีแล้ว เพียงรู้สึกว่าตัวเองได้รับแบบนี้อยู่แล้วในทุกวัน ส่วนตัวเลยไม่ค่อยได้รู้สึกแปลกอะไร แต่กับคนข้างกายมันคงคล้ายกับสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด เพราะน้อยครั้งมากที่คุณหมื่นลี้ จะร้องไห้ทั้งที่ยิ้มกว้างแบบนี้ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 19 นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานคุณนักเขียนShyLyเพิ่มเติม สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นักเขียนกันได้นะครับ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป เชียร์เป็นครับ สวัสดีครับ ผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด